ส่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแม่จะขอเก็บสินสอดเอาไว้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นค่าเลี้ยงดูเป็นค่าน้ำนมเลี้ยงดูเจ้าสาวมาก็แล้วกันนะทำแบบนีามาม้ได้ไหมเลี้ยแกหมดไปกี่ล้านแล้วเนี่ยแค่นี้เองม่าเ,เสียงดังทีเบาๆหน่อยได้ไหมไอ,อ้เขา แล้วควรแม่เจ้าป่าและแม่เจ้าสาวกระเถิบมาใกลนิดนึงมาหะขอยังคะขอล้วค่ะหนึ่งสอ,องสามเพื่อเจ้าป่าเพื่อจ้สาวเข้าเฟรมด้วยนะคะหนึ่งสองสามอีกเริ่มเลนะคะึค่ะหนึ่ง ภาพโ okay, อเคหรือยังคะโอเคแล้วค่ะเดี๋ยวจะเลยเลิกเนาะไปพยุงน้องล ok okay okay, ูกไปนี่แม่อ่ะขอให้ลูกทั้งสองคนน่ะรักกันนาน หนักทิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันนะลูกส่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแม่อะจะขอเก็บสินสอดเอาไว้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นค่าเลี้ยงดูเป็นค่าน้ำนมเลี้ยงดูเจ้าสาวมาก็แล้วกันนะแม่<อ>แม่จะทำแบบนี้ทำไมย่งนี แม่แกอย่างงกไปหน่อยเลยนะเมจิฮึมแม่อยาทแบบนี้ได้ไหมยังยแกหมดไปกี่ล้านแล้วเนี่ยแค่น,นี้เองแม่ก็อ,อย่าเสียงดังสิเบาๆหน่อยได้ไหมไอยเขาอย่ามาพูดมากเลยเมยจิแม่ฉันจะไปละเสียงดังได้ไหมหยุดพอร้องใครจะเอาสินสอดน,นี่ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นอะแล้วนี่ใครอีกวะเนี่ยก็ฉันเป็นเจ้าของสินสอดน,นี่ไงคุณแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวเขามาเช่าสินสอดต,ตอนนี้ ก็ถึงเวลาที่ทางร้านจะต้องเอากลับแล้วเพราะที่อื่นเขาเช่าต่อไปเกดมีอะไรกันคุณแม่นี่มันเกิดอะไรขึ้นนี่มันอะไรกันต้องขอโทษด้วยนะคะคุณแม่เพนอะไรอะแม่โอ้ยเี้ยฉันไม่เข้าใจเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเย็นก่อนนะคะนี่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 เบจินี่เจ้าบ่าวนี่คุณแม่พูดมาซิมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเสียงดัง่าอายเขาค่ะเดี๋ยวเ่าไคุยกันนะคะนี่มันอะไรกันสินสอดทั้งหมดคุณเช่ามาหรอ นี่หลอกลวงกันชัดๆเลยนะเป็นนักธุรกิจใหญ่โตไม่มีปัญญาหาสินสอดนี่ไม่ต้องตรงต้องแต่งมาแล้วเมจิคุณแม่ไปกับคุณแม่คะเนี่ยหลอกลวงกันชัดๆเลยคุณแม่คะคุณแม่อย่าทําแบบนี้เลยนะคะเด็กสองคนน่ะเขารักกันนะคะเมจิถ้าวันนี้ไม่มีสินสอดอ่ะหนูอยากแต่งงานกับพี่เดย์อยู่ไหมลูกแต่งค่ะถึงวันนี้ไม่มีสินสอดเราสองคนก็ช่วยกันสร้างก็ได้ค่ะ หนังลูกโง่ถ้ามันรักแกจริงอ่ะมันจะทําแบบนี้เหรอเราสองคนรักกันนะคะแม่ขอบคุณนะไปไปไปความรักมันกินได้ไหมฮะไปไม่ต้องตรงต้องแต่งมนแล้วไปคุณแม่คะคุณแม่คะขอร้อละค่ะอย่าทาอย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะเลยเลิกอะค่ะคุณแม่นะคะเรื่องอื่นอ่ะเดี๋ยวไว้คุยกันมันหลังนะคะคุณแม่คะขอร้องละค่ะแม่หนูขอร้องนะแม่คืนแม่เสียงดังเออโวยวายอะ ใครที่อยู่ด้านล่างเขาก็จะได้ยินกันหมดนะแม่แม่ออกไปก่อนนะแม่นะนะคะเดี๋ยวฉันส่งตัวเองนะคะเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะ,ะกดได้กดได้แม่ต้องขอโทษลูกทั้งสองคนด้วยนะลูกที่แม่ทำแบบนี้นี่เป็นโฉนดที่ดิน เรือนหอของลูกโฉนดของโรงแรมบัญชีเงินสดและบัญชีกองทุนแม่ให้ลูกทั้งสองไว้เป็นทุนสร้างเนื้อสร้างตัวต่อไปนะลูกนะเหตุผลน่ะที่แม่ต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าโอ้ยไปสิไปแก ลูกเขยฉันนะ่ะรวยจะตายนี่ถ้าเสร็จงานแต่งแล้วนะฉันจะยึดสินสอดให้หมดเลยโอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวมันก็ไปขอแม่มันมาอีกออก็ไปลงทุนกับแกไงนี่หลังงานแต่งนะเหมารถไว้รอเลยอยากเราจะไปเสี่ยงโชคกันไงจ้า หนูไม่โกรธแม่ใช่ไหมลูกที่แม่ทํากับหนูและแม่ของหนูแบบนี้ลูกหนูไม่เคยโกรธคุณแม่เลยค่ะหนูต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยซ้ําที่คุณแม่เอ็นดูหนูขอบใจนะลูกนะเดเข้าใจแม่ใช่ไหมลูกแม่รักและเป็นห่วงเราทั้งสองคนจริงๆนะในช่วงแรกๆอะแม่ยายของเดอะอาจจะโกรธเดอยู่บ้างแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวแม่จะโอนเงินค่านมนมให้แม่ของมจิเขาล้านหนึ่งเขาน่าจะโอเคเนาะผมไม่โกรธแม่หรอกแม่ผมต้องขอบคุณแม่มากกว่าครับที่ช่วยเลี้ยงผมจนเติบใหญ่คอยสนับสนุนสั่งสอนมาตลอดครับไม่งั้นนะ่ะไม่มีผมถึงทุกวันนี้หรอกครับเอาละเดี๋ยวจะเลยเลิกนะแม่ขอให้ลูกทั้งสองมีความสุขมากๆนะแม่ขอตัวก่อนนะลูกนะขอบคุณครับแม่นะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่ช่วงแกรกๆอ่ะแม่ยายของแกอ่ะอาจจะปวดแกอยู่บ้างแต่แกไม่ต้องห่วงนะค่าน้มนมอน่ออะค้านมนมอ่ะแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง 我了他们。<laughs> oh, <laughs>